ไม่ครับปกติ
ง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วงครับ
เล่นคอนเสิร์ตเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ครับปกติ
ยืนยันไม่เกี่ยวไม่แตะน้ำ
ไม่เลยครับ
ไม่นะ
ครับ
เขามีไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เลยนะ
เหล้าบุหรี่อะไรไม่เลยค่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะทุกอย่างไม่
นะแต่ว่ารู้ว่าปุ้ยนี่กว่าจะได้เป็นนักร้องคือชีวิตนี่สุดๆเลยถูกปฏิเสธในทุกๆที่เลย
ใช่ครับ
ทำไม
บุคลิกไม่ได้
บุคลิกไม่ได้
ใช่เขาบอกเสียงแหบบุคลิกไม่ดีอย่างเงี้ย
ไปมาหลายที่
ไปเยอะครับเมื่อก่อน
ไปนี่คือไปคนเดียวไหมหรือไปทั้งวง
ไปคนเดียวครับ
ไปถึงเสร็จปุ๊บไปบอกเขาว่ายังไง
ยุคนั้นมันเป็นยุคแผ่นซีดีครับก็ write เพลงใส่แผ่นไปเขาไปส่งเขาก็บอกว่ามันไม่ได้
บอกไม่ได้
เพราะเขาไม่ใช่
บอกมันไม่ได้แล้วเราเคยไปตัวเป็นๆไหมไปร้องให้เขาฟังต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไม่ผ่าน ไม่เคยไปร้องให้ฟังต่อหน้าเวลาไปขอทำเพลง แต่ถ้าไปร้านอาหารที่เคยไปขอเล่นแล้วไปร้องให้ฟังเคย
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็ไม่เอาครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนเนี้ยลำบากมากคือจะเป็นนักร้องก็แบบเป็นไม่ได้มีง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วงครับ
เล่นคอนเสิร์ตเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ครับปกติ
ยืนยันไม่เกี่ยวไม่แตะน้ำ
ไม่เลยครับ
ไม่นะ
ครับ
เขามีไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เลยนะ
เหล้าบุหรี่อะไรไม่เลยค่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะทุกอย่างไม่
นะแต่ว่ารู้ว่าปุ้ยนี่กว่าจะได้เป็นนักร้องคือชีวิตนี่สุดๆเลยถูกปฏิเสธในทุกๆที่เลย
ใช่ครับ
ทำไม
บุคลิกไม่ได้
บุคลิกไม่ได้
ใช่เขาบอกเสียงแหบบุคลิกไม่ดีอย่างเงี้ย
ไปมาหลายที่
ไปเยอะครับเมื่อก่อน
ไปนี่คือไปคนเดียวไหมหรือไปทั้งวง
ไปคนเดียวครับ
ไปถึงเสร็จปุ๊บไปบอกเขาว่ายังไง
ยุคนั้นมันเป็นยุคแผ่นซีดีครับก็ write เพลงใส่แผ่นไปเขาไปส่งเขาก็บอกว่ามันไม่ได้
บอกไม่ได้
เพราะเขาไม่ใช่
บอกมันไม่ได้แล้วเราเคยไปตัวเป็นๆไหมไปร้องให้เขาฟังต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไม่ผ่าน ไม่เคยไปร้องให้ฟังต่อหน้าเวลาไปขอทำเพลง แต่ถ้าไปร้านอาหารที่เคยไปขอเล่นแล้วไปร้องให้ฟังเคย
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็ไม่เอาครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนเนี้ยลำบากมากคือจะเป็นนักร้องก็แบบเป็นไม่ได้มีง่วงใช่ไหม
ไม่ง่วงครับ
เล่นคอนเสิร์ตเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ครับปกติ
ยืนยันไม่เกี่ยวไม่แตะน้ำ
ไม่เลยครับ
ไม่นะ
ครับ
เขามีไหม
ไม่ค่ะไม่
ไม่เลยนะ
เหล้าบุหรี่อะไรไม่เลยค่ะ
จริงอ่ะ
ใช่ค่ะทุกอย่างไม่
นะแต่ว่ารู้ว่าปุ้ยนี่กว่าจะได้เป็นนักร้องคือชีวิตนี่สุดๆเลยถูกปฏิเสธในทุกๆที่เลย
ใช่ครับ
ทำไม
บุคลิกไม่ได้
บุคลิกไม่ได้
ใช่เขาบอกเสียงแหบบุคลิกไม่ดีอย่างเงี้ย
ไปมาหลายที่
ไปเยอะครับเมื่อก่อน
ไปนี่คือไปคนเดียวไหมหรือไปทั้งวง
ไปคนเดียวครับ
ไปถึงเสร็จปุ๊บไปบอกเขาว่ายังไง
ยุคนั้นมันเป็นยุคแผ่นซีดีครับก็ write เพลงใส่แผ่นไปเขาไปส่งเขาก็บอกว่ามันไม่ได้
บอกไม่ได้
เพราะเขาไม่ใช่
บอกมันไม่ได้แล้วเราเคยไปตัวเป็นๆไหมไปร้องให้เขาฟังต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไม่ผ่าน ไม่เคยไปร้องให้ฟังต่อหน้าเวลาไปขอทำเพลง แต่ถ้าไปร้านอาหารที่เคยไปขอเล่นแล้วไปร้องให้ฟังเคย
แล้วเขาว่ายังไง
เขาก็ไม่เอาครับ
เห็นบอกเมื่อก่อนเนี้ยลำบากมากคือจะเป็นนักร้องก็แบบเป็นไม่ได้มี